สวัสดีครับ สวัสดีครับ ต่อจากคลิปเมื่อกี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมจะพามาชมดอกลำโพงอีกฝั่งหนึ่งของร้านนะครับสำหรับท่านไหนที่ยังมาหาดอกลำโพงนะครับ ดอกลำโพง สิบแปด นิ้วนะครับ สภาพใช้งานปกตินะครับเดิมๆนะครับ สำหรับท่านไหนที่ยังมองหาอยู่นะครับ สอบถามเข้ามาได้นะครับ ร้านพิเนตรออดิโอนะครับ อีกฝั่งหนึ่งของร้านนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ดี ไอ นะครับรุ่นนี้ ดี ไอ สิบแปด นิ้วนะครับ สวยๆเดิมๆนะครับ คู่นี้นะครับ มีอยู่คู่หนึ่งนะครับสำหรับ ดี ไอ นะครับ ไม่ว่าจะเป็นของ พี อาร์ นะครับ แล้วก็ของ เอ็ม พี นะครับ Power Sound นะครับ ตัวนี้ก็ยังพอมีอยู่นะครับ สอบถามเข้ามาได้นะครับ ร้านพิเนตรออดิโอนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตุมตามนะครับ ตุมตาม สองสองสี่สองนะครับ สองสองสี่สอง รุ่นนี้ก็ยังพอมีอยู่นะครับ เดิมๆนะครับ มีอยู่หกดอกนะครับ สองสองสี่สอง แล้วก็อีกคู่หนึ่งจะเป็น สองสองสี่หนึ่ง นะครับ สอบถามเข้ามาได้นะครับ ร้านพิเนตรออดิโอนะครับ ให้บริการทุกวันนะครับ สำหรับท่านไหนที่ยังหาอยู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นของ ยี่สิบเอ็ด นิ้วนะครับ อีกฝั่งหนึ่งของ ยี่สิบเอ็ด นิ้วนะครับ ตัวนี้สวยๆนะครับ ของ Soundtech นะครับ ยี่สิบเอ็ด นิ้ว Soundtech สอบถามราคาเข้ามาได้นะครับ ท่านไหนที่ยังสนใจนะครับ สนใจดอก ยี่สิบเอ็ด นิ้วอยู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นตู้ลำโพงนะครับ เดี๋ยวผมจะพาชมตู้ลำโพงอีกฝั่งหนึ่งนะครับ F Horn นะครับ รุ่นนี้ F Horn นะครับ มีอยู่ ยี่สิบสี่ ใบนะครับ สอบถามเข้ามาได้นะครับสำหรับท่านไหนที่ยังมองหาตู้เบส สิบแปด นิ้วนะครับ ของ F Horn อยู่นะครับ เดิมๆนะครับ สวยๆ สภาพสวยมากนะครับ F Horn ชุดนี้นะครับ ของไก่ Audio นะครับ System นะครับ ตัวนี้สวยๆนะครับสำหรับท่านไหนที่ยังมองหานะครับ ใบละ สองพัน บาทนะครับ ใบละ สองพัน บาทสำหรับ F Horn นะครับ ไม่ว่าจะเป็น วาเทค ตัวนี้นะครับ วาเทค ของมือหนึ่งนะครับ ตัวนี้สวยๆนะครับ ใบละ หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทนะครับสำหรับมีอยู่สองใบนะครับ ตัวนี้วาเทคของมือหนึ่งนะครับ สินค้ามือหนึ่งนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสายเมนนะครับ สายเมนก็ยังพอมีอยู่นะครับสำหรับท่านไหนที่ยังมองหาสายเมนนะครับ ตู้ สิบห้า นิ้วนะครับ มาติน สิบห้า นิ้วของมือหนึ่งนะครับ ตัวนี้ของมือหนึ่งนะครับ ไม่ว่าจะเป็น step down นะครับ step down หนึ่งร้อยยี่สิบ แอมป์นะครับ rack นะครับ rack ใส่ power นะครับ ตัวนี้ สอบถามเข้ามาได้นะครับ rack ใส่ power รุ่น อาร์ เอส นะครับ ตัวนี้ ห้าพัน อาร์ เอส สองพันสี่ อาร์ เอส นะครับ ห้าพัน ก็ใส่ได้นะครับตัวนี้ไม่ว่าจะเป็น mix นะครับสอบถามเข้ามาได้นะครับสำหรับ mix ก็ยังพอมีอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นยามาฮ่านะครับตัวนี้ mix Power Mix นะครับตัวนี้สอบถามเข้ามาได้นะครับ สำหรับท่านไหนที่ยังมองหา mix อยู่นะครับก็ยังพอมีท่านเลือกอยู่นะครับ สำหรับ mix นะครับ ไม่ว่าจะเป็น power นะครับ พาชมทัวร์ชม power นะครับ เทคโนนะครับเทคโนหน้าขาวตัวนี้ แปดพัน บาทนะครับแล้วก็จะเป็นทาดานะครับ ทาดา เจ็ดพัน เก้าพันห้าร้อย บาทนะครับทาดาสินค้ามือหนึ่งนะครับ มันจะเป็นโมดนะครับโมดดีพันนะครับสอบถามเข้ามาได้นะครับสำหรับท่านไหนที่ยังมองหา power ราคาบ้านๆนะครับราคาประหยัดประหยัดนะครับ ไปใช้กันนะครับ ดีเทค สองพันสี่ นะครับราคาอยู่ที่ สี่พัน บาทครับท่านละ สี่พัน บาทนะครับ สำหรับ ไอ ห้าพัน ตัวนี้นะครับ ไอ ห้าพัน หนึ่งหมื่นหกพัน บาทนะครับ ไอ ห้าพัน สอบถามเข้ามาได้นะครับร้านพิเนตออดิโอนะครับศูนย์ เก้า ห้า สอง สอง สี่ หก สี่ เก้า เจ็ดนะครับฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับ ใครที่มองหา power amp นะครับสภาพดีๆนะครับสภาพเยี่ยมๆนะครับ คลิปนี้เจอกันใหม่นะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับคลิปนี้พอแค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณครับ